ครับจากการเจ้าที่ไปประเมิน ความเสียหายนะครับก็มีระบบ ควบคุม เครื่องสูบน้ำนะครับ
อืม
ค่ะ
ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง
อืมหือ
อืม
ระบบระบายอากาศนะครับแล้วก็ระบบโปรแกรมที่จะใช้ควบคุมแสงสว่างครั้งอีกอีกชุดหนึ่งนะ
อืม
ก็เสียหายทั้งหมดนะครับ
ระบบที่ถือว่าซีเรียสมากๆและอันตรายมากๆเลยแล้วมันเดี้ยงก็คือระบบส่วนไหนให้ระบบไฟฟ้าส่องสว่างหรือระบบ
ครับ
ควบคุมเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติหรือระบบระบายอากาศหรือระบบอะไรครับที่ซีเรียสแล้วน่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยนะฮะ
ครับก็สำคัญก็คือระบบเครื่องสูบน้ำนะครับกรณีที่เกิดฝนตกมาเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเครื่องสูบน้ำระบายน้ำในอุโมงค์เนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมอันนี้
อืม
โอ้
อันนี้อันนี้ซีเรียสมากเลยครับ
ปรากฏว่าตู้ควบคุมระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติพวกนี้มันเจ๊งหมดเลยเหรอ
เออคือเราดูสำรวจแล้วประมาณว่าอุปกรณ์ในพวกควบคุมเนี่ยไฟไฟไหม้หมดแล้วแล้วรวมทั้งสายไฟด้วย
อืม สายไฟด้วยเหรอฮะ
อ๋อต้อง ไฟไหม้หมดต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้ระบบ
ใช่ครับ
ไฟส่องสว่างภายในอุโมงค์นี่มันก็เสียหายขนาดไหนฮะระบบไฟส่องสว่าง
ก็ก็คือใช้ไม่ได้ก็คือไฟไฟเราไม่สามารถจ่ายไฟเข้าหลอดแสงสว่างได้เลยครับ
เพราะเพราะเขาเขาเผาสายไฟด้วยว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
อ๋อเป็นเป็นระบบระบบควบคุมที่จ่ายไฟเข้าแสงสว่างครับ
อ๋
เขาทำระบบ
อ่อนด้วย
อ
ควบคุมเลยไปทำที่
อ๋อ
ใช่ครับ
ตัวระบบควบคุมที่จะจ่ายไฟแสงสว่าง
อ๋อห้าห้า
ครับใช่ครับ
อืม ไปตัดตรงนั้น
เอ๊ะแล้วตอนนี้เรายังเปิดให้ใช้งานอุโมงค์ได้ใช่ไหมฮะตอนนี้
ยังเปิดได้อยู่ฮะ
แล้วซ่อมชั่วคราวเริ่มไปยังคะที่บอกจะซ่อมให้ใช้ชั่วคราวนี่ต้องใช้เวลานานไหมคะ
เปิดได้อยู่ ก็ตอนตอนนี้กำลังเจ้าที่กำลังเข้าไปซ่อมอยู่ฮะท่าน
อ๋อระหว่างนี้ก็ทำซ่อมชั่วคราวไปด้วยแต่ว่าฝนมันยังไม่ตกแล้วก็ยังไม่ได้มืดก็ยังใช้ได้ใช่ไหมคะอุโมงค์
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็คือประเด็นใหญ่สุดเลยนะก็คือต้องไปซ่อมเอ่อ
ระบบไฟ
ระบบของตู้ควบคุมต่างๆให้มันเรียบร้อยนะฮะถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
คือคือส่วนเนี้ย <coughs> ถ้าเกิดมีฝนตกเนี่ยเราจะมีรถโมบาย เครื่องมันไฟฟ้านะฮะ
ห้า ห้า
ไปไปไปติดตั้งแล้วก็จ่ายไฟให้กับเครื่องสูบน้ำและระบบควบคุมที่เราจะทำชั่วคราวไว้ก่อน เพื่อให้สามารถที่จะเวลาฝนตกเนี่ยให้ระบายน้ำฝนได้ในในอุโมงค์เนี่ยออกไปนะครับ
อ๋อ
โอ
จะได้ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วม
้ โอ้เข้าใจละเข้าใจ
ใช้รถโมบายระบบไฟเคลื่อนที่ไปช่วยแทน
ก็คือใช้เครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ใช่
เครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่
ใช่ครับ
ไปทำให้เครื่องมือมันทำงาน
เคลื่อนไปปั่นไฟแล้วก็จ่ายเข้าระบบ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะนะฮะ
ครับ ครับผม
โอ้น่าเป็นห่วงจัง